สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับกับผมชาติวรชาติสุดศรีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะครับค่อนข้างติดอันดับ top ๆเลยนั่นก็คือ Gaming Keyboard นั่นเองครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าราคาน่าสนใจไม่แพงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวคีย์บอร์ดที่ผมว่านั้นก็คือคีย์บอร์ดที่มาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Ajazz ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว Ajazz ตัวนี้จะจำหน่ายในเครือของ Tsunami นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะกับเจ้าตัวนี้นะครับ Ajazz Narcos X นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเวลาไป search นะให้ใช้คำว่า Keyboard Gaming Ajazz AK820 YRGB ตัวนี้ประกันศูนย์ไทยนะครับ 1 ปี ตอนนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,590 บาทเท่านั้นครับ แต่ช้าก่อน 1,590 บาทได้อะไรบ้าง แล้วเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันครับ ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้กล่องของเขานะครับออกมาสวยงามมากๆ ถ้าดูบริเวณหน้ากล่องนะ เป็นกล่องสีดำแดงแบบนี้สวยมากๆ แล้วก็มีลายนะครับเป็นลายกราฟิกตัวการ์ตูนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะมาลองแกะเจ้ากล่องตัวนี้ดูนะครับ นี่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆ มีแผ่นป้องกัน พิมพ์มันยังสวยเลยนะ Ajazz นี่เห็นไหมเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ mechanic โหน้ำหนักเอาเรื่องเลยนะ น้ำหนักใช้ได้เลย อันนี้เป็นเจ้าตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับ สวยมากๆ ดูดีมากๆ ถัดมามาดูข้างในกล่องกันดีกว่า ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็มีนี่เลยนะ คู่มือนะครับ แล้วก็ถัดมาครับ ก็มีเจ้าตัว สายไฟนะครับ เจ้าตัวสายไฟของเขาตรงนี้ก็จะเห็นว่าข้างหนึ่งเป็น USB Type A อีกข้างหนึ่งเป็น USB Type C นะครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้จะให้อุปกรณ์มาด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวดึงตัวปุ่มคีย์บอร์ดออกมานะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดก็จะพบว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบ 82 คีย์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีขนาดนะครับที่กำลังเหมาะสม นี่ถ้าวางนี้เข้าไปก็จะขนาดใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กเลยนะ แต่ถ้าเราฟังเสียงเนี่ย เสียงมันไม่ดังน่ารำคาญนะปกติเสียงมันจะแบบ ดัง แต่นี้เสียงนุ่มนุ่มนะฮะ การกดการสัมผัสนุ่ม แล้วก็ตัวนี้ปุ่มของเขาจะรองรับปลายนิ้วมือของเรานะครับทำให้เวลาตอนที่เรากดเนี่ยมันรู้สึกดี ในขณะเดียวกันตัวนี้คีย์บอร์ดก็จะเป็นไทยอังกฤษด้วยนะครับ ตัวสีเข้มจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนตัวหนังสือภาษาไทยจะเป็นตัวสีเทาอ่อนๆนั่นเองครับเสียดายว่าตรงปุ่มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แซะร่องให้แสงทะลุออกมาเป็นตัวหนังสือนะครับ แต่อาจจะมีไฟ RGB วิ่งอยู่รอบๆนั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็น Knob Volume Adjust นะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษในการปรับเสียงแล้วก็อื่นๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อโดยใช้ USB Type C นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีแผ่นยางตรงนี้นะครับคอยช่วยในเรื่องของการป้องกันการลื่นไถลนั่นเองครับในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะมีตัวขาทำให้เราสามารถที่จะยกคีย์บอร์ดให้มันสูงนี่ตัวนี้จะมีสติ๊กเกอร์นะครับเป็นโลโก้ของ Ajazz Necros X นั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้เครื่องก็จะมีตัวหนังสือนะครับ Ajazz อยู่ที่มุมล่าง ในขณะเดียวกันดีไซน์ของวัสดุเนี่ยก็เป็นพลาสติกด้านทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการเป็นรอยนิ้วมือก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นคราบมันอาจจะเห็นง่าย เพราะว่ามันเป็นผิวด้าน โดยรวมของโทนสีถือว่าเป็นโทนสีที่ทำให้เราเห็นภาพได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ปุ่มต่างๆเนี่ยเราสามารถ adjust custom โดยไปเอาปุ่มที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำตาลเนี่ยเอามาเปลี่ยนตามชนิดของที่เราใช้งานนั่นเองครับ จะ custom ปุ่มหรือเปลี่ยนปุ่มก็ไม่แนะนำให้เสียบไปแล้วเปลี่ยนไปนะถอดสาย USB ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนปุ่ม ส่วนเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวหนีบแงบแงบแงบแบบนี้ไกลข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหัวแบนๆนะครับ เป็นหัวแบนๆแบบนี้ ซึ่งไอ้ตัวหัวแบนๆเนี่ยจะใช้ในการดึงปุ่มขึ้นมานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าวิธีการจะเปลี่ยนนะครับแย่ลงไปแบบนี้ นี่ปึ๊บ แล้วก็ดึงกึ๊กนี่เห็นไหมเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีขั้วสีเหลืองๆ เจ้าตัวพินที่มันเป็นสีเหลืองๆตัวเนี้ยมันจะเป็นการบ่งบอกชนิดของปุ่ม ในขณะเดียวกันเราก็จะใช้ด้านตัวที่เป็นตัวครีมคีบตัวนี้ ดึงตัวขั้วมันออกมาอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอเมื่อเราเอาตัวครีมคีบนะครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยมันถึงจะสามารถติดมาได้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเข็มเล็กๆ2ขา อันนี้ต้องระวังหักด้วยนะ ไอ้ขา2ตัวนี้คือพินนั่นเองครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะใช้สำหรับกรณีที่บางท่านต้องการเปลี่ยนปุ่ม mechanic นะครับ สามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราได้สีที่เราต้องการอันใหม่ก็มาเสียบแทนค่าอันเก่าได้เลย ส่วนเจ้าตัวปุ่มเนี่ยเวลาเอาใส่ให้สังเกตด้วยนะครับ ว่าดึงออกมาทางข้างไหนนะครับ ข้างนี้มันจะตันๆอยู่ข้างนึง แต่ข้างนี้มันจะมีรูขนาดใหญ่อยู่ข้างนึง อันนี้จะเป็นแนวใกล้กับตัวเรา ให้เราเอาตัวที่เป็นช่องโหว่ใกล้ตัวเรากับส่วนตันๆที่ยื่นออกไปเนี่ยจบลงไปในนี้เลยปึ๊บ เรียบร้อยพินหัก <laughs> ไม่ใช่นะฮะเพียงแค่นี้นี่เห็นไหมก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสเปคของเจ้าตัวรุ่นนี้โดยละเอียดกันก่อนดีกว่านะครับ ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบเสียบสายนะครับ หรือเป็นแบบ Wired RGB นั่นเอง ตัวรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 2 เฉดสีด้วยกันนะครับ ก็คือเฟรมที่เป็นสีดำกับเฟรมที่เป็นสีขาวนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับตัวปุ่มนั้นเป็นวัสดุปุ่ม PBT นะครับหรือเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนั่นเองครับ ส่วนตัวเฟรมตัวเครื่องตัวฐานทั่วไปเป็น ABS นั่นเองครับส่วนเจ้าตัวปุ่ม knob เนี่ยตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับ ประเภทของสวิตช์นะครับมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือ Moon Switch กับ Sea Salt Switch นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวโครงสร้างการทำตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ gasket นะครับ ซึ่งช่วยลดในเรื่องของการสั่นสะเทือน แล้วก็เสียงเมื่อกดปุ่มนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการใส่ชั้นโฟมนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความคงทนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการลดเรื่องของเสียง มีคุณสมบัตินะครับนั่นก็คือเป็น Hot Swappable นะครับหรือสามารถปรับแต่งถอดเปลี่ยนสวิตช์เองได้ นอกจากนั้นนะครับยังมีระบบ Anti Ghosting นะครับรองรับการกดพร้อมกันหลาย ๆ ปุ่ม ขนาดกว้างยาวของเขาจะอยู่ที่ 127 คูณ 136 คูณ 40 มิลลิเมตรนั่นเองครับน้ำหนักโดยรวมของเจ้าตัวคีย์บอร์ดทั้งหมดนั้นอยู่ที่ 810 กรัมเท่านั้นครับ สามารถใช้งานได้ทั้งฝั่งของ Windows Windows Vista Windows XP Windows 7 Windows 8 Windows 10 Windows 11 รวมไปถึงใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์อย่าง Apple หรือ Mac OS แล้วก็สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่เป็น Android ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยใครที่ใช้ในฝั่งของ Windows นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด Driver นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีลิงก์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ เอาละครับ คราวนี้มาดูประเภทโหมดไฟของเจ้าตัว RGB Keyboard ตัวนี้กันนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ไปกดตรงปุ่มที่เป็นเครื่องหมายทับที่เป็นคอคนกับขอขวด กดพร้อมกันแบบนี้ เห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนไป แล้วจะกลายเป็นว่าเวลาคุณกดมันจะเป็นปุ่มไฟตามมือของเรา แบบนี้กดตรงไหนเป็นรอยสีตรงนั้น อันที่2กดออกมา แสงมันก็จะออกมารัวๆแบบนี้ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถ custom ได้นะครับว่าชอบกับสไตล์ไหน อันนี้พิมพ์แล้วเป็นเส้นยาวๆก็มีนะ กดอีกทีนึง นี่เป็นดาวระยิบระยับสวยงามตลอดเวลาเลยแม้เราไม่ได้กดนะก็ดูตาลายดีอีกแบบหนึ่ง ท่านี้ก็เป็นแบบสว่างเรืองรองแล้วสีเนี่ยก็จะไล่เป็นลูกคลื่น ท่านี้จะเป็นการปรับจากข้างบนลงมาข้างล่างลงมาเรื่อยๆ ส่วนนี้จะเป็นกราฟิกนะครับเป็นลูกคลื่นจากตรงกลางนะครับสะบัดออกไปซ้ายขวา ส่วนนี้เป็นไฟวิ่งเข้ามาเจอกันตรงกลางฟิวแล้วก็พุ่งออกไป อันนี้ก็จะเป็นดวงดาวล่วงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบโทนเดียวสว่างขึ้นมาแล้วก็มีการไล่เฉดนิดหน่อย อันนี้เป็นแบบแสงวิ่งไปกับวิ่งมานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแสงรูปวงกลมนะครับ กระจายต่อตรงกลางเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นริ้วแถบนะครับของสีนะครับ หลายๆสีแบบ RGB วิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา อันนี้ก็เป็นลูกคลื่นนะครับของเวฟของสีที่เปลี่ยน RGB ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หมุนๆเหมือนใบพัดนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นสีแบบวิ่งไล่เฉดไปเรื่อยๆนะครับ สีก็จะเปลี่ยนเฉดเข้มขึ้น ส่วนนี้ก็เป็นหลายๆสีนะครับ แต่เป็นริ้วคลื่นแสง โอ้โห เรียกได้ว่าแสงสีถูกใจจุใจแน่นอนครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ฟังก์ชันคีย์บอร์ดกันดูดีกว่านะครับ ว่าทั้งคีย์บอร์ดตรงนี้เราจะใช้กับมันทำอะไรกันได้บ้าง มาดูกันดีกว่า อันที่หนึ่งเลยครับ การเพิ่มลดเสียงจะใช้เจ้าตัวหมุนปุ่ม knob ตัวนี้ไปทางขวา การลดเสียงจะหมุนปุ่ม knob ไปทางซ้าย ในเรื่องของการปิดเสียงนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ปุ่ม knob กดเข้าไปเลย1ครั้งแบบนี้ครับ จะเป็นการปิดเสียง กดอีก1ครั้ง เป็นการเปิดเสียงแล้วครับ ถัดมาครับ เป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ หรือที่เขียนว่า FN ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข1นั่นเองครับ กดปั๊บ ก็จะเปลี่ยน ซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดไฟสำหรับเกมยิงปืนนะครับ ถัดมาครับจะเป็นโหมดไฟสำหรับเกมแนว MOBA นั่นเองครับ ถ้าเป็นเกมแนว MOBA ให้กดฟังก์ชันนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายหมายเลข2 มันก็จะออกมาเป็นแสงคนละแบบกัน ถัดมาครับเป็นโหมดไฟสำหรับการทำงานนั่นเองครับ ใช้เป็นเจ้าตัวปุ่มฟังก์ชัน และตามด้วยหมายเลข 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะออกมากลายเป็นไฟสำหรับการทำงานทั่วไปนะครับ ถัดมาครับเป็นการเพิ่มแสงไฟกดปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วตามด้วยลูกศรขึ้นนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราต้องการให้ลดแสงไฟให้เรากดฟังก์ชันแล้วก็ลูกศรลงครับแบบนี้ มันก็จะมืดลงเนาะสมมติว่าตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันวิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ แบบนี้แล้วเพื่อนๆไม่ชอบ สามารถที่จะกดฟังก์ชันนะครับ แล้วไปทางซ้าย มันก็จะเปลี่ยนจากการไล่แถบฝั่งซ้ายไปขวาเป็นขวาไปซ้ายแทน ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนสีของหลอดไฟนะครับ ให้กดฟังก์ชันกับลูกศรทางขวา ผมก็กดเปลี่ยนครับ ไล่สี shift ไปเรื่อยๆ ถัดมาครับ การลดความเร็วของไฟนั้นจะกดปุ่มฟังก์ชันกับปุ่มเครื่องหมายลบนั่นเองครับ แล้วก็กดไป ไฟมันก็จะช้าลง ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มความเร็วของไฟนะครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชันกับการบวกนั่นเองครับ คราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการคืนค่าไฟนะครับ เป็นค่าดั้งเดิมนะครับ จะต้องกดปุ่มฟังก์ชันกับ Space Bar ครับ กดปั๊บ มันก็จะเหมือนถูกรีเซ็ต ให้มันกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ถัดไปครับเป็นเรื่องของการปิดไฟครับ ให้กดปุ่มฟังก์ชันกับตัว X นั่นเองครับ เพียงเท่านี้คีย์บอร์ดก็จะไม่มีไฟแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถจดจำนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ด gaming ตัวนี้เมื่อกี้ลองสัมผัสลองพิมพ์แล้วโอ้ไวติดมือมากๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการสัมผัสการเด้งของเจ้าตัวปุ่มเนี่ยค่อนข้างทำงานได้เร็วแล้วก็ active อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยราคาจัดจำหน่ายของเขาเพียงแค่ 1,590 บาทนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปในลิงก์นะครับซึ่งผมจะใส่ไว้ในใต้วิดีโอนี้ ซึ่งจะเป็นลิงก์ทางการของทางร้านค้าพอกดเข้าไปแล้วสามารถใส่รหัสโค้ดนะครับเพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับจากการจัดจำหน่ายของทางร้านค้า ซึ่งผมจะขึ้นโค้ดไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับสามารถใช้โค้ดนี้ในการรับส่วนลดในการซื้อกับของทางร้านค้าได้ และเขามีร้านค้าอย่างเป็นทางการอยู่ในแอปของ Shopee นะครับผมจะใส่ลิงก์ของ Shopee ไว้ให้เลย กดเข้าไปปั๊บสามารถเข้าไปในช็อปของทางเจ้าตัว Tsunami ได้เลย เมื่อคุณกดลิงก์ของทาง Tsunami เข้าไปแล้วนะครับ คุณก็จะสามารถเห็นสินค้าหลายตัวนะครับ ที่จะให้ส่วนลดพิเศษสูงถึง 50% ให้กับคุณผู้ชมของช่อง HYPER PIXEL ของเราด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น Tsunami Headset X2 นะครับ ตัวนี้เนี่ยขายในราคาพิเศษนะครับ เพียงแค่ 239 บาทสำหรับสาย gaming นะครับ รวมไปถึง Tsunami TSS 8000 นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาจะจำหน่ายเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้น แล้วก็รวมไปถึง Tsunami MK61 Pastel Keyboard นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาประหยัดลงมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ 499 บาท เพื่อนๆชอบสินค้าตัวไหนก็ลองเข้าไปดู ซึ่งตัวนี้จะมี Special Voucher นะครับ มีส่วนลดตั้งแต่ 105 บาทจนถึง 155 บาท นอกจากนั้นนะครับทางทัตสึนามิก็ยังมีช่อง Channel ของเขานะครับที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะครับคราวนี้มาพูดถึงข้อดีข้อด้อยของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้ผมชอบตรงที่น้ำหนักเบานะครับโครงสร้างค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงเขามีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงตัวนี้มาทำให้สะดวกในการใช้งานมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งกดปุ่มคีย์ลัดให้วุ่นวายในขณะเดียวกันเนื้อสัมผัสของปุ่มตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีและประทับใจมากๆส่วนไฟ RGB เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสวยมากๆเรียกได้ว่าตัวนี้ work สุดๆไปเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับ82 คีย์เหลือเฟือกับการใช้งานอยู่แล้วการพกพาไม่ลำบากไม่เกะกะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคีย์บอร์ด gaming ที่อยากจะแนะนำนะแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดูสมราคาใครที่มองหาสาย gaming นะหรือเจ้าตัวคีย์บอร์ด gaming อยากเอาไปใช้เนี่ยเขามีขายใครที่สนใจลองเข้าไปดูในลิงก์ที่เราใส่ไว้ให้ของทางร้านทัตสึนามินะครับรวมไปถึงร้านใน Shopee ของเขาซึ่งเป็นร้านอย่างทางการสินค้าทุกตัวรับประกัน1ปีจากทางทัตสึนามิประเทศไทยวันนี้ผมบริษัทสีกับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จากเครือ Ajazz นะครับ AK820 วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางทัตสึนามิซึ่งเรารีวิวมาให้ดูหลายตัวแล้วตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ประทับใจและอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะจ๊ะเพราะมันจะทำให้เราได้ประหยัดลงกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมบริษัทสีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย แล้วเจอกันครับ
HYPER PIXEL.